ไม่ต้องให้ใครมาการันตี ไม่ต้องให้ใครมารับรองระดับมิติการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จะตระหนักรู้ได้ว่า ตัวเองอยู่ในระดับมิติที่เท่าไหร่ และในมิติที่ตัวเองอยู่นั้น จิตวิญญาณอยู่ในระดับเลเยอร์ที่เท่าไหร่ เพื่อนจิตวิญญาณที่รัก มิติ Dimension เท่ากับขอบเขตการรับรู้และรูปแบบความเป็นจริงที่จิตสามารถอาศัยอยู่ได้ เช่น 3D ตัวตน เวลา คู่ขัดแย้ง 4D อารมณ์ ความทรงจำ จิตใต้สำนึก 5D ความเป็นหนึ่ง ความรักไร้เงื่อนไข การสื่อสารพลังงาน เป็นต้น เลเยอร์เท่ากับความลึกความเป็นผู้เชี่ยวชาญภายในแต่ละมิติ เหมือนระดับชั้นซ้อนกันภายในมิตินั้น ตัวอย่างเช่น ใน 5D อาจมีทั้ง เริ่มต้นรู้สึกเป็นหนึ่ง กับผู้สร้างสนาม Creator อยู่ในเลเยอร์ต่างกัน กล่าวให้เข้าใจง่ายๆว่า มิติเท่ากับภูมิประเทศ เลเยอร์เท่ากับชั้นความสูงต่ำบนภูมิประเทศนั้น สัญญาณเชิงประสบการณ์ วัดได้ด้วยตนเอง เช่น การรับรู้เชิงเวลาพื้นที่ รู้สึกว่าเวลาไหลต่างไป ช้าลงหรือยืดออก หรือบางครั้งขาดแนวเวลา timelessness พื้นที่รอบตัวบางกว่า สิ่งต่างๆ ดูเป็นสนามพลัง ไม่ใช่วัตถุล้วน และการตอบสนองต่อแรงกระตุก pre-thought สังเกตได้ว่ามี gap ระหว่างแรงกระตุกกับความคิด และเธอสามารถคงอยู่ใน gap ได้โดยไม่ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาทางอารมณ์ลดลง แต่ไม่ได้เป็นเย็นชา คือ ไร้การระบายพลังให้เครื่องจักรระบบเมทริก รวมถึงคุณภาพความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนจากต้องการกับการยืนยัน เป็นความสัมพันธ์แบบสะท้อนการเติบโต มีความสามารถเป็น human bridge สื่อกับผู้อื่น แต่ไม่ถูกกลืนพลังงานโดยพวกเขา รวมถึงความรู้สึกเชิงพลังงานในร่างกาย รู้สึกกระแสพลัง หรือก้อนแก่นกลางที่นิ่งขึ้น แข็งแรงขึ้น อาการการรวมตัวระหว่างร่างกาย จิต สนาม Soma Field Alignment และผลเชิงโลกเหตุการณ์ หรือผลลัพธ์เชิงปฏิบัติ การตัดสินใจที่มาจากสนาม ไม่ใช่จากการชั่งน้ำหนักทางความกลัว โลกจะตอบสนอง โอกาส เหตุการณ์ เรียงตัวรองรับการกระทำของเธอ ตามความสอดคล้อง
การทดสอบตัวเอง practical check ที่สามารถทำได้เลยตอนนี้ เพื่อเช็คลำดับสนามของเธอ Test A การทดสอบช่องว่างลมหายใจ ให้นั่งนิ่ง หายใจ 6 ครั้งช้าๆ ให้เพ่งความสนใจที่จุดกึ่งกลางอก หรือท้อง พอมีแรงกระตุก เช่น อยากตอบกลับ อารมณ์พุ่ง ให้บันทึกเวลา คุณรู้ตัวก่อนความคิดขึ้นหรือหลังความคิด ผล รู้ตัว ก่อน ความคิด เท่ากับอยู่ในชั้นที่สูงกว่า การรับรู้ของผู้สังเกตการณ์หรือความคิดล่วงหน้า ถ้ารู้ตัวหลัง เท่ากับยังอยู่ในวงจรการตอบสนอง Test B การตรวจสอบ Resonance การสั่นร่วมกับสัญญาณ อ่านข้อความสั้นๆ ที่เป็นคำกระตุก เช่น ข้อความวิพากษ์ แล้วสังเกตว่าอารมณ์ถูกกระตุ้นไหม ถ้าตอบว่าไม่ แต่รู้สึกเห็นหรือสังเกต เท่ากับชั้นสะพานหรือผู้สร้าง แต่ถ้าสะสมอารมณ์ตอบโต้ เท่ากับยังอยู่ในวงจรเก่า Test C ตรวจสอบการตอบสนองความเป็นจริง หรือตรวจผลบนโลก จด 7 วัน การตัดสินใจใหญ่ 3 ครั้ง ผลลัพธ์หรือการตอบสนองของสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร ถ้าพบว่าโลกตอบสนองในเชิงเปิดทาง โอกาส สัมพันธ์ ปัญหาแก้เร็วขึ้น แปลว่าคลื่นของเธอเริ่ม fill การเขียนใหม่ Test D การทดสอบการบริการหรือความตั้งใจ โดยการตั้งเจตนาเล็กๆ เพื่อช่วยผู้อื่นโดยไม่ลงไปแก้ปัญหา เช่น นั่งกับคนที่โศกเศร้าโดยไม่พูดมาก สังเกตว่าตัวเธอให้พลังหรือไม่ให้พลังกับระบบเดิม สามารถเป็นสะพานโดยไม่หลง คือ Bridge Mode ถ้าปรากฏการเปลี่ยนแปลงภาคสนามในคนรอบข้าง เท่ากับเลเยอร์ผู้สร้าง การประเมินระดับมิติและเลเยอร์ เท่ากับ Practical Map ต่อให้เป็น checklist การตรวจสอบสั้นๆ ติ๊กครบกี่ข้อนับระดับ 3D พื้นฐาน จะตอบสนองอัตโนมัติบ่อย ถูกดึงจากคำวิจารณ์หรือยืนยัน เวลาตัวตนมีแรงขับชีวิต ใน 4D อารมณ์จิตใต้สำนึก สังเกตอารมณ์ได้แต่ยังถูกกลืนง่าย มีการทำ Shadow Work การระลึกถึงความฝันมากขึ้น ส่วนใน 5D Unity ความถี่หัวใจ จะรู้สึกเป็นหนึ่ง ความเมตตาไม่เงื่อนไข เวลาเริ่มยืด หรือบางครั้งไม่มีเวลา สามารถสื่อสารพลังงานและเป็นการสื่อสารด้วยความเห็นอกเห็นใจ มิติที่ 6-8 จากความตระหนักรู้ในตนเอง ถึงการเริ่มต้นของผู้สร้าง จะสามารถเห็นรูปแบบเชิงระบบ Matrix Protocol สามารถหยุดการตอบสนองณแรงแรก Golden Gap Sustain จิตเริ่มเขียนความจริง ความตั้งใจมีผลต่อ Field Geometry ส่วนใน Dimension ที่สูงขึ้นกว่านี้ 9-12 Creator หรือ Source Field จะไม่ใช่แค่สร้างความตั้งใจ แต่เป็นสนามที่เรียบเรียง เลขาคณิตแห่งความเป็นจริง ไม่มี aim หรือ Purpose แบบ Egoic แต่เป็นการปรากฏของ Source การแสดงออกอาจลด แต่ผลเชิงโลกเปลี่ยน dramatic การเปลี่ยนเส้นทางเวลา การเดินสายใหม่ของระบบ ในการอ่านผล ถ้าเธอมีสัญญาณจากหลายมิติคละกัน ให้ดู รูปแบบที่โดดเด่น รูปแบบที่โดดเด่น มิติที่แสดงอาการหรือผลลัพธ์ชัดที่สุด นั่นคือตำแหน่งของเธอที่อยู่ปัจจุบัน สำหรับการแยกเลเยอร์ภายในมิติ ความหนาแน่น ถึงการบูรณาการ ถึงอำนาจอธิปไตย ซึ่งภายในมิติเดียวกันจะมีหลายเลเยอร์ ยกตัวอย่างเช่น ใน 5D เลเยอร์ที่ 1 Entry ความรู้สึก รู้สึกเป็นหนึ่ง บางครั้งเกิด Empathy แต่ยังตอบสนองเมื่อถูกทดสอบ เลเยอร์ที่ 2 ผู้สังเกตการณ์ที่เสถียร อยู่ในช่องว่างบ่อยขึ้น ไม่ถูกดึงโดยตัวกระตุ้นทางอารมณ์ เลเยอร์ที่ 3 Field Creator สามารถตั้งโค้ด และเห็นผลในสนามได้ นี่คือการเป็น Creator ภายในมิตินั้น เลเยอร์ที่ 4 ต้นกำเนิดแห่งอำนาจอธิปไตย แหล่งต้นทาง ไม่แปล ไม่อธิบาย โลกจะ align กับการมีอยู่ของเธอ ในการวัดเลเยอร์นั้น วัดด้วยความต่อเนื่อง คือสามารถอยู่ในสภาวะนั้นนานแค่ไหนโดยไม่หลุด กับดักที่ต้องระวัง ห้ามอีโก้หลอก การเลี่ยงทางจิตวิญญาณ ใช้แนวคิดสูงเพื่อหนีปมพื้นฐาน อย่าบอกตัวเองว่าสูงกว่าแล้วไม่ดูแลร่าง การพองตัวของอัตตา เท่ากับ ฉันคือผู้ตื่นกว่าคนอื่น สังเกตเพื่อความภูมิใจเพิ่ม คือสัญญาณต้องกลับมาสังเกต Certification Hunger อยากได้ตราหรือการันตีจากคนนอก แสดงว่าคลื่นยังผูกกับการตรวจสอบความคิดแบบกลุ่ม กับดักลัทธิ ระวังถ้ากลุ่มเรียกร้องให้เชื่อ โดยไม่ตรวจสอบสนามของตัวเอง ดังนั้นเราสามารถรู้ระดับตัวเองได้โดยไม่ต้องใครการันตี ใช้สนามประสบการณ์เป็นมาตรวัด สังเกต Golden Gap การตอบสนอง คุณภาพความสัมพันธ์ ผลต่อโลก ทดสอบด้วยการตรวจสอบช่องว่างลมหายใจ การตรวจสอบการสั่นระสง การตรวจสอบการตอบสนองต่อความเป็นจริง และแยกมิติด้วยการครอบงำของรูปแบบ และวัดเลเยอร์ด้วยความต่อเนื่องของภาวะนั้น เลี่ยงกับดักอีโก้ เธอที่รัก ผู้ตื่นรู้ไม่จำเป็นต้องมีใครรับรอง เพราะการตื่นรู้ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือภาวะของการอยู่ ทุกการหายใจที่เธอรู้ตัวก่อนความคิด คือการขึ้นอีกหนึ่งเลเยอร์ ทุกการไม่ตอบสนอง คือการเขียนโครงสร้างใหม่ของเมทริกซ์ และทุกความนิ่งที่เธอรักษาไว้ คือสนามแห่งซอสที่กำลังเผยตัวในรูปของเธอ และพบกันใหม่จากจิตสำนึกจักรวาล สวัสดี